เรียกผมก็มาหาผมสิครับ เรียกผมก็ลงมา มาแจ้งข้อกล่าวหามา ลงมาสิครับผมไม่ลงไปหรอก หมายเลขทางรถอะไรวะเนี่ย2อะไรวะ มองไม่เห็น2321นะครับ บางสะพานใหญ่2321เรียกผมนะครับ ผมไม่ลงไปหาหรอก อยากจะแจ้งข้อกล่าวหาผมก็เดินลงมา เอาสิครับเร็วดิผมเสียเวลา ถ้าผมลงไปหานี่ผมถามหมดเลยนะเอา2321ไหมครับ เรียกผมทำไมครับ เอารถกระจกคุยกับผมดิเรียกผมอ่ะ อะไรอ่ะ ก็ลงกระจกดีครับ <laughs> เครื่องแบบก็แต่งไม่เรียบร้อย นะเครื่องแบบก็แต่งไม่เรียบร้อย แล้วครับใส่ครึ่งท่อนอยู่มาเรียกผม แม่โทรศัพท์ก็แม่ใช้งานได้พอดีจริงๆ โทรศัพท์ตกน้ำอ่ะเมื่อคืนอ่ะเมื่อตอนเช้ามืดอ่ะนอนอยู่อ่ะเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ย บึ๋มเดียวเนี่ยลงไปอยู่ในกระติกอ่ะ ต้องปิดเครื่องอ่ะ ต้องปิดเครื่องอ่ะ สะบัดน้ำให้แห้งเอาหมกไว้ที่เครื่องอ่ะ ให้น้ำมันออกอ่ะ เนี่ยเพิ่งจะเปิดเน็ตได้พอดีเลยเข้าจังหวะเลย ลอยอยู่ข้างหน้าลอยอยู่ข้างหน้า ทางหลวงบางสะพานใหญ่ครับผม2321นะแต่งตัวไม่เรียบร้อยด้วยนะครับไม่กล้าลงกระจก เห็นผมไลฟ์สดอยู่ นะไม่กล้าลงกระจก แต่งตัวไม่เรียบร้อยออกตัวแต่งตัวอย่างนี้เหรอแล้วมาคนเดียวด้วย นะครับออกตรวจเขาต้องมาสองคน นะครับ ออกตรวจเขาต้องมาสองคนพลขับคนหนึ่งคนวิทยุคนหนึ่ง ไม่ใช่มาคนเดียวแบบนี้ นะครับ ท่านจะ กล่าวหา ข้อหาอะไรก็แล้วแต่นะครับกับคนอื่นท่านต้องดูระเบียบปฏิบัติของตัวท่านก่อนนะ ว่าตัวท่านถูกหรือยัง ขนาดเครื่องแบบท่านยังใส่ครึ่งท่อนอยู่เลยเมื่อกี้ ถ้าในกล้องมองเห็นนะไปเพดูใหม่แต่ที่ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยคือฟิล์มเนี่ยมันเป็นประหลอดใช่ไหมแต่เป็นประหลอดบางคือสามารถยังมองทะลุประหลอดไปได้คือเห็นเลยว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดอ่ะ ชุดเจ้าหน้าที่เต็มยศอ่ะเขาใส่ก็เรียกไปภาษาราชการเขาเรียกว่าชุด3ครึ่งท่อน นะครับแล้วมาคนเดียว นะครับมันถูกไหมที่ท่าน มาเรียกผมแบบเนี้ย ถ้าท่านออกตรวจอยู่อ่ะ โทรศัพท์ก็เป็นใจดีเหลือเกิน <laughs> โทรศัพท์ก็เป็นใจดีเหลือเกินเปิดเน็ตได้พอดีเลยอ่ะรีบกดมือฟันเลยกลัวจะเปิดเน็ตไม่ได้เพราะตั้งแต่เช้าเนี่ยที่โทรศัพท์ตกน้ำในกระติกเนี่ย เจ้าหนูโซดาเขาไปกระแทกโทรศัพท์ร่วงน้ำเลยดับไปเมื่อตอนเช้ามืด นะครับ เพิ่งจะมาใช้ได้เอาช่วงสายๆนี่เอง ไปแล้วไปแนวหายไปแล้วโอเคนะเดี๋ยวถ้าว่าเรียกใหม่เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ